ฮ่าฮ่าฮ่าขายแตงโมมันแล้วจ้า นั่นนั่นไอ้หนีบมือนะ เออ นี่ไปเอาถุงอีกแล้วอีตัวเล็กไง <laughs> เปิดถุงเอาถุงไปเปิดไป3 โมง นะจ๊ะ มีร้านเดียว ร้านสวยๆแดงๆนี่แหละจ้า หวานๆค่ะเชิญได้นะคะเชิญได้นะคะ ซื้อแตงจ้า ไม่ต้องจับ เดี๋ยวหนีบมือเอาหนีบมือก็ไม่หนีบมือไม่สนนะ เพิ่นยังว่าเพิ่นว่ารักแท้คือเธอเพิ่นว่า รอยยิ้ม ที่ ถนนสุวรรณคูหา 4 ถึง 5 วินาที พิกัดอยู่ ซื้อแตงจ้า ไม่ต้องจับ เดี๋ยวหนีบมือเอาหนีบมือก็ไม่ หนีบมือไม่สนนะอ่ะกดลงให้ดี อ่ะ นั่งให้ดี เปิดเอ้ยคักไป เปิดใส่เพียง ดูกล้องดิ ดูกล้อง แม่ยายมัดทางหลังพอดีก็เลยจุกห้อง แตงโมจ้า มาจ้ามาซื้อแตงโมน้ำน้องใบบุญมา จ้า จ้าสวัสดีจ้า เชิญนะคะชื่อแตงกับน้องใบบุญหน่อยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนหนูสวัสดีจ้าดูสิสวัสดีจ้าดีจ้าก่อนดีจ้าก่อน มาจ้ามา นั่นน่ะ <laughs> เป็นกระเพาะเปีย ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่จับด้วยแล้ว จับดูดิ เพิ่นยังว่าเพิ่นว่ารักแท้คือเธอเพิ่นว่า รอยยิ้มอายบู๊พี่น้องเอ้ย เฝ้าคักเฝ้าเนี่ยเฝ้ามาขายแต่โอ้ว้าว ไอ้ล่ะอีหล่ายังมาซักข้อความ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย แตงโมจ้า มาจ้ามาซื้อแตงโมน้ำน้องใบบุญมา อีลามัดอันผมทั้งหน้า ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่จับด้วยแล้ว จับดูดิ เป็นกระเพาะเปีย ฮ่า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 ขายแตงโมมันแล้วจ้า นั่นนั่นไอ้หนีบมือนะ เอาเกิดแล้ว อีลามัดอันผมทั้งหน้าที่ ถนนสุวรรณคูหา มานี่มานี่เอามานี่มายายทำให้มาเด้อจ้าเด้อมานี่มาเปิดร้านตะเศร้าละจ้า อีหลามาเปิดร้านตะเศร้าให้คุณยายแล้ว บายบายสวัสดีจ้าก่อนแม่ยายมัดทางหลังพอดีคนละจุกเขา มาแล้วคนเก่งเดียวนะ เอาทิ้งเลยนี่ไม่ต้องถือเลยเดี๋ยวโดนตา ฮ่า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 ขายแตงโมมันแล้วจ้า นั่นนั่นไอ้หนีบมือนะบู๊พี่น้องเลย เฝ้าคักเฝ้าเนี่ยเฝ้ามาขายแต่โอ้ว้าว ไอ้ล่ะอีหล่ายังมาสักข้อความ อีหลามัดอันผมทั้งหน้า พวกท่านมาซื้อแตงมาพี่น้องมา พี่น้องมาซื้อแตง ซื้อแตงจ้า ไม่ต้องจับ เดี๋ยวหนีบมือเอาหนีบมือก็ไม่ หนีบมือไม่สนนะที่ ถนนสุวรรณคูหา เอาเกิดแล้ว นั่งตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่งใกล้ๆแตงโมเลยลูก ที่ ถนนสุวรรณคูหา เป็นกระบอก พวกท่านมาซื้อแตงมาพี่น้องมา พี่น้องมาซื้อ ดูกล้องดิ ดูกล้อง พอใจร้ายพอใจร้าย ที่ ถนนสุวรรณคูหา เพิ่นยังว่าเพิ่นว่ารักแท้คือเธอเพิ่นว่า รอยยิ้ม พวกท่านมาซื้อแตงมาพี่น้องมา พี่น้องมาซื้อ แต่สั่งเป็นแต่สั่ง อ๋ออยากบ่ล่ะ นะบ่ให้ไว้นี้ มาจ้า จ้าสวัสดีจ้า เชิญนะคะชื่อแตงกับน้องใบบุญหน่อยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนหนูสวัสดีจ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า เชิญนะคะชื่อแตงกับน้องใบบุญหน่อยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนหนูสวัสดีจ้าบู๊พี่น้องเลย เฝ้าคักเฝ้าเนี่ยเฝ้ามาขายแต่โอ้ว้าว ไอ้ล่ะอีหล่ายังมาสักข้อความมาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้มาเปิดร้านตะเช้าละจ้า อีหล่ามาเปิดร้านตะเช้าให้คุณยายแล้ว บายบายสวัสดีจ้าก่อน นั่งตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่งใกล้ๆแตงโมเลยลูกหายายมา ถือมาถือมา เอ้ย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  เก่งกว่าลูกปล่อยคนเก่งพี่น้องเลย แอนบัดปีปุถุตัวนี้แม่ ยังวะ นั่งตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่งใกล้ๆแตงโมเลยลูก อีลามัดอีลามัดอันผมทั้งหน้าหันหายายมา ถือมาถือมา เอ้ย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  เออเก่งกว่าลูกปล่อยปล่อยคนเก่ง เป็นกระบอก ซื้อแตงจ้า ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจับ เดี๋ยวหนีบมือเอาหนีบมือก็ไม่ หนีบมือไม่สนนะนั่ง